ธี่หยดสองทุบสถิติหนังไทยเปิดตัววันแรกได้รายได้ขนาดนี้ค่ะหลอนพร้อมกันได้ทั้งประเทศแล้วสำหรับภาพยนตร์ธี่หยดสองซึ่งจะมาเล่าเรื่องราวสามปีหลังการตายของแย้มและหลังการจัดการผีแบบดุเดือดของยักษ์ซึ่งรับบทโดยพระเอกณเดชน์คูกิมิยะค่ะล่าสุด เอส เอฟ Cinema ได้เปิดเผยรายได้ธี่หยดสองวันแรกพร้อมระบุว่าทุบสถิติหนังไทยเปิดรายได้วันแรกสูงสุดตลอดกาลทะลุแปดสิบล้านบาททั่วประเทศคนแชมป์เก่านาคีสองเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่ทำรายได้วันแรก ห้าสิบสองจุดห้า ล้านบาทซึ่งเป็นผลงานของหนุ่มณเดชน์คูกิมิยะเช่นกันค่ะ